สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกันอีกเนาะค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็สิเป็นคลิปพิเศษที่มาตอบคำถาม FC เนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคำถามนะที่ไปฟังแบบคลิปแบบคือเนื้อละเอียดเลยนะ หลายๆท่านที่เขาไปฟังแล้วอาจจะบ่ได้เข้าใจเนาะค่ะ แต่ว่าพี่เพิ่นนี่คือแบบว่าฟังละเอียดมากพอสมควรเนาะ สงสัยถ้าไม่ได้แต่งงาน มีวีซ่าทำงานได้หรือคะนะคะ ตัวนี้เป็นคำถามที่ดีเลย มีวีซ่าทำงานได้หรือคะ และก็ไม่ได้แต่งงาน อ่ะ ตรงๆเลยเนาะค่ะ สิมีวีซ่าอยู่สองกรณีทุกคนที่แบบว่าสามารถมาอยู่เมืองนอกได้ มันบ่ได้เกี่ยวกันกับวีซ่าเฮ็ดงานเด้อทุกคน อันวีซ่าเฮ็ดงานนี่ เอาออกไปซะก่อน ข้อยบ่คุยเรื่องวีซ่าเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าข้อยสิคุยเรื่องวีซ่าที่เขาสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ หนึ่งคือวีซ่าแต่งงาน สองคือวีซ่าที่อยู่นำกัน แล้วเขาหมายถึงว่าในกรณีคล้ายๆกันกับแต่งงานคุณ อันนี้ต้องเข้าใจนะคะ นี่อยู่ประเทศนี้ก็มี น่าจะอยู่ประเทศอื่นๆก็สิมีคือกัน เขาไม่ได้อยากจะแต่งงาน เขาอยากอยู่แบบเหมือนแบบว่า ฉันอยากทดลองอยู่กับคุณ อยู่ไปสักพักหนึ่ง ถ้าฉันไม่พอใจ เราก็แค่จบการอยู่กันไป เราไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันอีก คืออยากจะใส่แบบ คือแบบว่าส่วนโต เป็นในลักษณะที่ว่าลองกันไปเรื่อยๆ ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่ มันก็จะมีหน่วยกิตเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ นั่นคือเกี่ยวกับภาษีหรือรายรับรายจ่ายอีหยังมันก็สิมีมาหยอดมาเพิ่มนั่นเองเนาะ แล้วของพี่เพิ่นนี่สงสัย เป็นหยังคือได้วีซ่าตัวนี้ คือเฮ็ดงานได้ อ่ะ เว้าคักโลดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือวีซ่าที่เพิ่นได้มาน่ะ คือไม่ได้แต่งงานแต่อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่แต่งงานแบบไม่แต่งงานทุกคน ก็นี่แหละเขาเอิ้นว่าวีซ่าผู้บ่าวผู้สาว คำตอบก็ง่ายแค่นิดเดียวทุกคนค่ะ วีซ่าที่เป็นเพื่อนกันนะ วีซ่าที่อยู่ด้วยกัน ฉันบ่าวสาวนี่แหละทุกคน แต่ไม่ใช่คู่สามีเด้ อยู่ด้วยกันนี่แหละ ก็คล้ายๆอันเดียวเลย มีที่อยู่นะคะ มีที่อยู่ เรียนเหมือนกันเลย คุณต้องไปเรียนเกี่ยวกับอยู่สังคมเขายังไงนะคะ แล้วก็ต้องไปเรียนภาษาคือกันหมดนะ วีซ่าตัวเดียวกันเลยทุกคนค่ะ แต่มันแค่คลิกไม่เหมือนกันก็ตอนที่ลงเอยภาษีทุกคนค่ะ ข้อยสิบอกว่าคักโลด อันนี้เนาะ แล้วบาดพี่คนนี้เพิ่นมาบ่ทันได้ถึงเกณฑ์ เพิ่นก็เลยต้องรอวันเวลา เพราะมาแค่ 2 ปี ทุกคนมาอยู่แค่นี้เนาะ เรื่องเกิดมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ถ้าเราหันเหกลับบ้านไปเลย มันก็กลับบ่ได้ทุกคน คนเฮานี่มันต่างความคิดกันตรงนี้ล่ะ ข้อยเว้าไปลางเทื่อมันก็รู้สึกว่าอึดอัด เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถที่ไปบังคับขู่เข็ญเขาได้ แม่นบ่ค่ะ นี่คือเราคุยในเนื้อหาของพี่เขานะคะ แล้วที่สองเนาะค่ะ ถ้าคุณด่วนสรุปคือตัดสินใจไม่อยู่แล้ว จะไม่อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้ว จะกลับเลย ผู้ชายคนนี้ก็จะสามารถคือตัดบท คือคุณสามารถกลับไปได้เลย แล้วคุณก็ไม่ต้องกลับมาอีก ก็คือไม่ต้องกลับมานะคะ ส่วนเนื้อหาที่เขาจะทำก็คือส่งตัวคุณกลับ โดยที่ไม่สามารถเข้ามานี่อีกก็ได้ ผู้ชายทำได้นะ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะ นี่คือลาวย้าน อาจจะนะ จังซี่เลย ข้อยสิบอก อาจจะกลัวว่าถ้ากลับไปแล้วไม่ได้มาอีกเนาะ แต่เขาก็สิเรียนรู้ เขาก็สิศึกษานั่นล่ะทุกคนค่ะ สิศึกษาไว้หลายเติบพอสมควร ข้อยสิบอกจังซี่โลด ไม่ใช่ว่าเขายอมโง่แล้วจะไม่รู้อะไรเลยนะคะทุกคน บางคนนี่เขาอาจจะยอมนะ ยอมเสียรู้ไปสักนิดนึง แต่เขายอมทนเพื่อบางอย่าง นี่แหละคือเฮาบ่สามารถตอบได้ทุกคนค่ะ อ่ะ นี่มาตอบเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ จังใดก็ตามนะคะ บางอย่างเนาะ เฮาอาจสิแบบว่ามองการไกลขึ้น มองให้โลกกว้างขึ้น หรือว่าบางคนก็สิว่า เอ้า ผู้อื่นเขาคือตะเกียกตะกายอยากจะมาอยู่ เป็นหยังคือสิอยู่ยากอยู่เย็น เป็นหยังอันถ้ามาถูกบังคับขู่เข็ญขนาดนั้น คือบ่ตีตั๋วกลับเมืองไทยอังมาใหม่ ทุกประเทศเขามีกฎบ้านกฎเมืองของเขาทุกคน บ่แม่นว่าเฮาไปเฮามาอังสิโดยตามใจฉัน บ่แม่นเด้ทุกคน นี่ละ พี่เพิ่นคงสิรู้จักว่าอีหยังมันควรหรือบ่ควรจังใดนั่นล่ะทุกคนค่ะ ในระหว่างที่แกทดลองอยู่แล้วมันบ่เวิร์กนะ การที่เราอยู่ด้วยกันแล้ว มันอยู่แล้วมันคับแคบจิตใจกัน เริ่มแบบบีบบังคับกันเกินไปนะ แล้วก็ต้องการที่จะไปอยู่ผู้เดียว คำว่าอยู่คนเดียวนี่มันก็มากกว่า 3 ปี ถ้าคุณอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ในกฎเกณฑ์ประมาณเวลา 3 ปีขึ้นไป คุณสามารถไปอยู่คนเดียวได้ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ทำการหย่าร้างนะ และบาดนี้ก็สิสงสัยต่อแม่นบ่ค่ะว่า ถ้าอยู่ด้วยกันแบบคือกันกับคู่บ่าวสาวจังซี้ หรือว่าในทะเบียนเหมือนกับการสมรสเนี่ย ต้องไปหย่ากันด้วยเหรอ ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกัน แต่หัวข้อแตกต่างกันนิดเดียวทุกคน แทบสิเบิ่งบ่ออกเลยว่าอีหยังคือแต่งงาน อีหยังคืออันอยู่นำกันเป็นผู้บ่าวสาวนะคะ แทบสิบ่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดเขาสิรู้ของเขาเนาะค่ะ ต้องถามคนที่เขาเจ้าอยู่นำกัน ข้อยบ่ได้อยู่ในกรณีนั้นนะ ข้อยก็บ่ได้สามารถที่จะอธิบายได้ลึกกว่านี้เนาะค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณอีหลีสำหรับคำถาม และก็คำตอบมันออกมาจังซี่อีหลีเนาะค่ะ แล้วนี่เพิ่นก็สิมีหลายๆท่านเพิ่นก็สิต่อลงมา แต่ว่าข้อยสิตอบเป็นระดับระดับไป แต่พี่เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่แบบว่าอันผู้ใดเข้ามาตอบอันใต้คลิปเพิ่นเข้ามา เพิ่นก็มีคำตอบให้อันพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะ แต่ละคนเนาะ แล้ว สิ่งที่มันสิอยู่ยากที่สุดสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ก็คือว่าถ้าโดนบังคับขู่เข็ญมากๆเนี่ย อยู่ไม่ได้แน่นอน ข่อยผู้หนึ่งนะ ข่อยสิยอมกลับ ข่อยบ่ยอมอยู่ เพราะหยัง สิทธิพิเศษของข่อยมันเยอะกว่าที่ข่อยจะไต่เต้าจากตรงนี้นะทุกคน ข่อยบ่เอา เพราะหยัง ข่อยเสียมา เสียหยัง เสียใจหลายอย่าง เสียเนื้อเสียตัวก็หลายนะ ถูกเขาปู้ยี่ปู้ยำเยอะเกินไป ไม่เอานะคะ บอกเลย ข่อยบ่เอาละ ผู้หนึ่งข่อยสิถอดหัวแล่นตั้งแต่เริ่มต้น แต่นี่คือเขาแบบว่าคือความพยายามเขาสูงมาก ต้องยอมรับใจเขาอีหลี ต้องยอมรับนะ สิ่งนี้นะยอมรับเขาอีหลีเลย ด้วยคำว่าวีซ่าที่ต้องการอยากจะอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ มันต้องอยู่ได้ถึง 3 ปีซะก่อน เจ้าอังสามารถไปหาอยู่บ้านผู้เดียวได้ บ่คือซั้นเจ้าไปบ่ได้ แล้วถ้าเจ้ามาอยู่ได้ปี ปีกว่าจั่งซี้ทุกคน มันสิยากตั๊ว สิออกจากเขามันก็ยาก มันหยังดอก เขาสามารถจัดการเจ้าได้เลยเด้ คือส่งกลับบ้านอย่างเดียว เขาบ่ได้สนใจเจ้า แต่ว่าเรานี่ยืดยาวออกนะ พี่คนนี้เขายืดออกไป เขาอยากได้เวลาตัวนี้ เพื่อจะไปอยู่คนเดียว เพราะเขามีงานทำ เขาอยากได้แค่ที่อยู่ที่จะสามารถอยู่คนเดียวและก็ทำงานได้เอง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ หลังจากนั้นไปนะคะ 5 ปีแม่นบ่ เจ้าถึงสามารถที่แบบว่าตัดรอนกันไปได้เลยเต็มอัตโนมัติแล้ว ขึ้นในขบวนการประมาณส่ำนั้นล่ะ ข่อยก็บ่ได้ชัวร์นะ อันนี้คือแฟนข่อยมาอธิบายอีกรอบหนึ่งในเกี่ยวกับการแต่งงานจั่งซี้นะทุกคนค่ะ บ่ว่าแต่แต่งงานจั่งซี้ล่ะทุกคน มันเป็นกฎหมายของเขาเนาะ เขาก็สิเบิ่งคู่กรณี แต่กรณีสิเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคำถามนี้นะคะ แต่ว่าจั่งใดก็ตามเนาะ ถ้ามีอีหยังคำถามที่แบบจี้จุดจั่งซี้ ข่อยมักนะคะ แต่อาจจะตอบช้าสักนิดนึง ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่ๆทุกคน น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ว่าข่อยสิมาตอบคำถามอีหยังนะคะ ขอบคุณค่ะ